ณโรงเรียนแห่งหนึ่งนี่เป็น turn สุดท้ายของฉันละ ขอฝากชะตาไว้กับการ์ดใบต่อไป draw เสร็จกันได้ monster card ริวจิตสัมผัสสาย undead ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย อย่างไงก็ต้องสู้ขอส่งริวออกมาตั้งป้องกันพร้อมหมอบการ์ดกับดักไว้อีกหนึ่งใบ turn and draw
ฮะการกับดักเหรอคิดว่าจะหยุดยั้งการโจมตีจากราชาป.6/1 คนนี้ได้หรือยังไง
จิป.6/1 ฉายาท่านคุโร่
บุกเลยบลูไอเฮ้ยทำไมเขาเสยแว่นท่านั้นน่ะ
ถ้าเสยท่าปกติกรงเล็บท่านคุโร่จะบาดหน้าเอานะสิ
โอ้โหเทระเบิดไปเลย
เทระเบิดไปเลยโจจังหวะนี้แหละการ์ดกับดักทำงานน่ะแกพลาดเองที่ไม่ใช้ไม้สแกนเช็คให้ดีก่อนนะ การ์ดกับดักให้ดูดวิญญาณทำงานกับดักให้ดูดวิญญาณน่ะจะทำการสูบชีวิต monster ที่โจมตีเข้ามาทำยังบวก life point กูอีก 3,000 แน่นี่เป็นไพ่ตายของข้ากันเลยทีเดียวโคตรพ่อโคตรแม่แรงการเลยนะเว้ย
แควกับดักบ้านพ่อมึงสีเขียวแล้วการหานั้นมันหาละโมบเอาไว้จั่วสองใบเอาเว้ยอย่ามาตีเนียนไอสัตว์แร่อะไรบ้านกูมีเป็นอัลบั้มเยอะแยะจนปลวกแดกอะ
แถวบ้านกูก็เขาเล่นกฎนี้กันทั้งนั้นแหละแถมมึงรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือไงมาเถียงกู
แถวบ้านมึงก็แถวบ้านกูแหละไอ้สัตว์แล้วเขาก็รู้กันทั้งบางว่าไอ้ใบนั้นมันจั่วเพิ่มสองใบ
ไอ้จิมึงยังไม่เข้าใจอีกเหรอ duelist เทพเขามีความสามารถเฉพาะตรงนั้นแหละอย่างเช่นยูกิก็จั่วการ์ดเทพในตอนคับขันเมกาซัสก็อ่านใจได้ว่ามึงจะจั่วได้อะไรหรืออย่างไคบะความสามารถของมันคือบ้านแม่งรวยยังไงล่ะ
เป็นความสามารถด้วยเหรอ
ใช่แล้วล่ะความสามารถพิเศษของฉันก็คือมั่วความสามารถการ์ดในตอนคับขันยังไงล่ะ
นั่นมันแค่แพ้แล้วจะโกงไอ้เหี้ย เลิกเพ้อสักทีจะหมดพักเที่ยงอยู่แล้วเดี๋ยวก็โดนอาจารย์ยึดการ์ดตายห่าบัวไอเป่าไอ้รั่วนั่นซะ
เดี๋ยวช้าก่อน พอแค่นั้นแหละจิบลูอายของนายมันโจมตีฉันไม่ได้หรอก นายไม่เห็นจิตวิญญาณของการ์ดสินะ อย่าทำให้การ์ดต้องร่ำไห้ไปมากกว่านี้เลย
ควายอะไรของมึงเนี่ย
แล้วก็อีกอย่างนะจิถ้ากูแพ้กูจะโดดระเบียงชีวิตกูมีแค่การดูเอลเท่านั้นถ้าแพ้ก็ไม่สมควรอยู่อีกต่อไป
เฮ้ยมึงเล่นเงี้ยเหรอ
พ่อถามโตขึ้นอยากเป็นอะไรก็ยังตอบว่าเป็น duelist เลยสั่งยิงเลยเซ่แล้วกูจะเป็นตราบาปไปชั่วชีวิตมึง ลาก่อนไอ้เหี้ยจิ